สวัสดีครับฟอร์สวัสดีครับตามแบบแรกต้องสุขสันต์วันเกิดกันนะครับขอบคุณมากครับ,บคุณพี่ทุกคนมากเลยครับปีนี้อายุเทา่าไหร่ละครับปีนี้24ขวบครับเป็นยัง <c oughs> ไงบ้างก,กับ24ปีนี้ภูมิใจที่จริงในตอนที่จริงตอนวันวันเกิดตัวเองจริงวันที่9ก็ทำอะไรไปเยอะมากครับเป็นวันเกิดหนึ่งปีที่ทําหลายอย่างเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกิดปีนี้คุ้มมากครับ <ử. S 1> ได้ทำอะไรหลายอย่างงานใหญ่ๆงานที่ ที่ทํากันเองก็สนุกมากเลยครับก็ได้ด้วว่าวันเกิดเขาวิ่งงานท่ำด้วยนะเป็นไงบ้างเอาพูดถึงงานนี้กันดีกว่าครับเดอะฟอร์เทชโชครับก็ปีที่แล้วจัดเอ่อฟอร์ติโอเชียนครับปีแล้วจะเป็นงานชาริตี้ครับเป็นแล้วปีนี้คือตั้งแต่จบงานปีแล้วติดก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าอยากจัดงานที่ใหญ่ขึ้นครับเต็มขึ้นในทุกสเกลอะไรเงี้ยปีนี้ก็เกิดขึ้นในนี้ครับเดอะฟอร์เทชโชแล้วก็คอนเซปต์ของงานคือเซอร์คัสที่จริงคอนเซปต์เนี้ยได้มาช่วงมันช่วงเมษาครับ เมษาเสร็จถ่ายซีรีส์อยู่เลยอยู่ที่เกาะคูดตอนนั้น <thi> ถ่ายอะไรถ่ายกลับจากเกาะขูดมานัดพี่ออกกันไหนคุยงานเลยครับผมจะคอนเซป t นี้ครับเราอะไงกันต่อดีเ้าเตรียมงานกันกันนานมากครับสำหรับคอนเซป์นี้แล้วก็จนถึงวันนี้มันคอมพิวต์มากครับทำไมถึงเป็นคอนเซปต์ส่วนผมผมรู้สึกว่าอยากได้คอนเซปต์ที่มันสนานที่มันเล่นใหญ่ได้แล้วก็ช่วงหนึ่งดูเดกิตตีโชว์แมนครับ The ค r e a t s h คือ r e ฟ e r e n ของงานในวันนี้เลยที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้แบบอุ้ยความหลากหลายมันทําให้ให้เกิดความยิ่งใหญ่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วสึกว่าในครั้งนี้เลยอยากใช้คอนเซป t นี้มาจาัดในงานวันนี้เหมือนกันเป็นคณะละครสัตว์ที่มีสัตว์เกิดขึ้นในนี้ในเยื่องว่ายิ่งใหญ่มัแต่โปรเตอร์ออกมาเลยเราดูแลทุกขั้นตอนหรือเปล่าของโปรติฝร์่คนเป็นทุกขั้นตอนอยู่แล้วทุก p r o c e s ครับผมดูเองทุก p r o เซสตั้งแต่เล,เลือกเลือกทีมทุกทีมผมเลือกเองหมดเลยแล้วก็ทุกโชว์เลือกเองหมดเลยแล้วก็ เกือบ <G re ep> จะบีบเองทุกอย่างเหมือนกันว่าอยากได้อะไรตรงไหนอยากเพิ่มอะไรตรงไหนครับรวมถึงโชว์ไฮไลท์วันนี้ก็ใช้เวลาซ้อมกันนานมาก3มเดือน4เดือนครับเป็นโชว์ไฮไลท์ที่เตรียมเองเหมือนกันแล้ว<ม>จริงๆไม่มีใครเห็นด้วยเลยว่าตอนนี้บอกว่าเอาเซอร์คัสแล้วอยากผมอยากทําสิ่งนี้รับจะเป็นเซอร์คัสไม่มีใครวาพี่ไม่ให้พี่ไม่ไมให้พี่ไม่ให้ไม่มีใครให้ผมเลย<ม>จนแบบผมขอลองหน่อยผมขอลองได้ทําสิ่งนี้หน่อยจนวันนี้เมื่อวานพี่อาเกนไนท์พี่เล็กบอกว่าสมกับที่เองดื้อน,นะปอด มันมันมัน,ม,นมันดีจริงๆก็นีอยผักเดก๋ยคนได้ดูครับแล้วเรียกว่าสภาพ้าคือจัดเต็มทุกโชว์เ้ยใช่ครับที่ขนาดผสมผภานพวกพี่คือจัดเต็มขนาดนี้จัดเต็มทุกโชว์จริงๆอยากอยากให้มันสมจริงในทุกๆอย่างครับตอนเลือกอตอนเลือกทีมคอตูมก,ก็เลือกทีมที่แบบเราไว้ใจครับเห็นผลงานพี่เป็นพิธีครับชื่อพิธีพิธีแบบเก่งมากๆพิธีคือไว้ใจได้มากเลยแบบผมบอกพิธีผมอยากได้แบบอย่างเงี้ยผมขอแบบเหมือนเจ้าชายจริงเลยเหมือนแบบคณะละครสัตว์ที่มันสมจริงมากๆแล้วชุดมันคือแบบ จริงมากมดีมากครับผมภูมิใจมากเนเรู้ว,ว่ามากระทั่งสีผมก็คือทำมาเพื่องานนี้ไปเพื่องานนี้ครับเพราะว่าีจริงแฟนคลับถามแต่ต้นปีว่าอยากย้อมผมไหมจริงอ่ะอ,อยากตอบเหมือนกันว่าเดี๋ยวย้อมตอนวันเกิดนี่แหละแต่ว่าเก็บไปก่อนพอถึงวันเกิดปุ๊บย้อมเลยครับทำไมเราถึงเลือกสีนี้ผมผมชอบสีเทาอยู่แล้วจริงคาร์ลโทนเป็นครูโทนด้วยก็สีเทานี่เหมาะกับคนครูโทนก็เลยสีเทาด้วยแล้วชอบสีเทาอยู่แล้วครับเคยเคยกัดเองทําเองตอน ตอนเรียนมหาลัยคราวนี้รู้สึกว่าเวลาน้อยมากผมกับญี่ปุ่น26ใช่ไหมครับ <c oughs> 5โมงถึงสนามบินไปร้านน้นผมเลยเพื่อ้แบบไทยทันไม่งั้นไม่ทันจริงๆครับ <c oughs> เออวเรเ่นด้วันวันนี้ก็คือบอกว่ามีโชตพิเศษสุดๆที่แฟนต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนต้องตื่นเต้นครับแบบกล้ารับประกันเลยกล้ารับประกันแล้วว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นแล้วก็ก็ว้ากับม,มันแน่ๆอยากฝากทุกคนด้วยครับ พอพอสปอยได้ไหมแบบว่ามีแบบมีข้างในสปอยเหมือนกันนิดนึงเอาเป็นว่าทุกคนต้องเงยหน้ามองแล้วกันครับอ่าแล้วม่ใช่คืข่าวเสียวมานิดนึงผมเยังเสียวเลย <laughs> เสียวบ้างอ่าแล้วรมีไงแบบด้วยความดูวันนี้ก็ขุ่นเฟิร์มเหมือนกันแต่ว่ามันจะแบบว่ามีการโชว์เล็กเล็ก<ล>น้อยอนอเล็กๆน้อยๆอยครับพอของปลาของพอมีบ้างครับรู้สึกว่า เราเตรียมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับงานวันนี้มากเป็นงานหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งครั้งของผมที่อยากทําให้ดีที่สุดในทุกๆปีครับก็ปีนี้เป็นปีที่จะทําให้ดีที่สุดในทุกๆภาพส่วนเลยครับเรียก้ว่าถ้าทิงใหญ่าดนี้จบพี่นาจะต้องิงใหญ่กว่าเดิมหรือ่าเครียดเลยแต่จริงๆอ่ะ <c oughs> ผมก็ตอนตอนนี้คิดอ่ะตอนพอพอพูดได้ยินคํานี้มาเนาแบบเออปีใหญจัใหญ่มากแต่พี่นาจะเหนื่อยนะเดี๋ยวผมมาคิดอีกแบบหนึง่งผมคิดว่าไม่รู้ปีน่นาจะได้จัดหรือเปล่าม,มันคิดอีกมุมเมืบอก,ก่อยว่างน้อย ขอทำให้ดีที่สุดดีกว่าปีหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ยเราจะเราจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าหมาอถึงว่าหมาอถึงว่าเหมืถึงว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นเหอนาจจะมีหายการโค้ใช่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราได้ทำมาสักอย่างด้วยตัวเองสักอย่างเนี่ยผมอยากทำให้มันเต็มที่สุดเท่าที่ความสามารถของผมแล้วทีมผมจะทำได้ให้ดีที่สุดก็เต็มที่มากครับเรียกได้ว่าปีนี้ก็คือฟอร์ดทำหลายอย่างมากเรียกว่า อีกส่วนหนึ่งก็คืองานด้านแฟชั่นใช่ครับคุณได้เข้าไปบอกว่าไปในงานแฟชั่นหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบล่าสุดที่ผ่านมาก็คือแบบใหญ่กว่าเดิมอีกจากคราวที่แล้วตอนที่เปิด<ช>ตัวคอลเลคชั่นเองนะคะเป็นยังไ,ไงบ้างโอกาสครั้งนี้ที่ได้รับจริงต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสผมครับขอบคุณที่ไว้ใจในตัวผมที่ให้ได้ทำโชว์ครับรู้สึกว่า โชฟี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ทําให้ผมได้เจอกับคนอีกหลายภาคส่วนมากอย่างเช่นง,งานวันก่อนที่ยี่เกของเจโชครับเพราะคุณทางเจโชมากที่ให้โอกาสแบรนด์ผมใบเล็กๆหนึ่งแบรนด์ได้เป็นแบรนด์เปิดในการทำแฟชั่นโชว์ผมเองพอรู้ว่าแบรนด์ให้เกียรติผมเอยทางงานให้เกียรติผมในการทําโชว์ผมผมเต็มที่มากทุ่มทุกอย่างที่ทุ่มได้พยายามหยิบทุกโชว์ในนี้ในนี้เข้าไปใส่ในงานวันนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดครับเพื่อแบบมันสมกับงานที่เขาให้เกียรติเราเรียกได้ว่าแบบว่า คอลเลคชั่นใหม่ต่อไปข้างหน้านี่จะมีแบบอะไรยังไงมาเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยหรือเปล่าจริงมีเรื่อยๆครับมีคอลเลคชั่นใหม่เรื่อยๆตั้งใจว่าที่จริงออกทุกไตรมาสครับทุกสามเดือนอยู่แล้วออกทุกไตรมาสทุกไตรมาสแล้วก็อนาคตตั้งใจว่าอยากไปเปิดออฟฟิศต่างประเทศให้ได้ครับก็ถ้ามีโอกาสอยากทําให้ได้ครับ อยากมีโอกาสไปเปิดปลอบอัพสโตอรอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากไปต่างประเทศดูครับจริงแฟนๆอินเตอร์แฟน,แฟนเฟราค่อนข้างเยอะมากก็<ม>ถ้ามีโอกาสอยากอยากแผกเขาถึงที่ครับใจ้ได้ไปดำเนินทางมาไกลถึงที่ไทยใช่อ่ะอย่างวันนี้แฟนๆพูดถึงมาพอินเตอร์ก็คือบินตามมาด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอยากขอบคุณเลยแฟนๆมากที่แบบว่างานทุกครั้งของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์เสื้อผ้าหรืองานแฟนมิอะไรเงี้ยก็สัอนอร์เรามีตลอดครับผมจริงงานวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดแฟนคลับไปเพราะว่าจริงผมผมผมใช้ ทั้งแรงใจแรงกายแรงใจแล้วก็ทุนทรัพย์เยอะมากสำหรับงานวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ซัพพอร์ตแล้วก็ไว้ใจผมผมใช้คำนี้เลยกันว่าไว้ใจผมไว้ใจแบรนด์ไว้ใจทีมของผมในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นแล้วก็เชื่อมัน่นว่าผมจะทำได้ดีแล้วก็ซัพพอร์ตเสมอมาครับไม่ว่าจะบินไปที่ไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนแฟนคลับพร้อมซัพพอร์ตเสมอแล้วก็ที่แคลบ,บอกเสมอว่าพักบ้างนะฟอร์ดอะไรเงี้ยแต่แบบผมเข้าใจเลยอะแต่บางอย่างผมรู้สึกว่ามันคือความรับผิดชอบที่ผมต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แฟนคลับ คาดบังมาแล้วผมต้องทําให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดให้มากที่สุดครับก็น่าจะเป็นอย่างกันเพราะว่าอย่างก่อนล่าสุดคุณก็คือลงเครื่องมาแล้วก็ไปออกงานเลยใช่ไม่รู้ว่าเพราะว่าเราแบบช่วงนี้มันมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาเราหรือเปล่าเราเลยอยากคว้ามันไว้ให้ได้หมดใช่ครับไม่ไม่อยากไม่อยากปฏิเสธอะไรเลยถ้าแท้มันพอจัดเวลาได้อย่างเช่นที่จริงช่วงนี้ก็มันมันค่อนข้างแน่นงานใหญ่ชนกัน2งานครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอพอมานนั่งคุยจริงๆผมคุยกันนะหมายถึงว่าตอนที่ รู้ว่างานมันจะชนกันแบบใกล้กันขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คุยกับทีมว่าเอาไงกันดีแบบไปไหมแต่ทุกคนก็ตอบสิ่งนี้ว่าไม่เป็นไรเหนื่อยก็ต้องทําเพราะว่าโอกาสมันไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่ไม่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายได้โอกาสนี้กัก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยทํามันอย่างเต็มที่สุดที่จะทําได้ครับอ่าแล้วเรื่องนี้เรามีความคาดหวังอะไรในปีหน้าของเราบ้างความคาดหวังปีหน้าเหรอครับจริงๆเรื่องแรกในฐานะนักแสดงครับก็คาดหวังว่าอยากมีซีรีส์สักเรื่องครับหรือว่า ได้ไปร่วมง,งานกับศิลปินท่านอื่นแล้วก็ดนท่านอื่นให้มากขึ้นครับแล้วก็ที่จริงตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีประกาศหนึ่งโปรเจกต์ที่ทําอยู่ซึ่งซ้อมอยู่ครับปีหน้าก็อยากมุ่งไปหาศิลปินมากขึ้นครับจริงชอบร้องเพลงมากรูออ้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปในทางนี้มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของแบรนด์ครับอยากทําให้โตขึ้นอย่างไรมากขึ้นแล้วก็จับกลุ่มคนทะ่ไปได้มากขึ้นครับ ฟอร์ดอยากมีโอกาสเล่นภาพยนตร์ไหมเขาระคุณก็อยากคิดดูนะครับอยากมากจริงผมผมรู้สึกว่าผมอยากอยากเข้าใจโปรเซสการทำภาพยนตร์มากเลยครับเพราะซีรีส์เราถ่ายกันนานมากเนาะกับ10บ p อย่างเงี้ยไม่อจะดูภาพยนตร์เห็นบางคนบก็ถ่ายนานเหมือนกันอยากรู้ว่าภาพยนตร์สองชั่วโมงทำไมถึงถ่ายนานอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากที่อยากทำหลายอย่างมากที่อยากได้รับวประกาศก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เราปรกบแพนของขวัญชนตัวล่าเป็นยังไงบ้างปีนี้มีอะไรให้ตัวเองบ้างไม่มีนี่ผมเอาเงินของขวัญลงให้นี่ครับ่ไปกลับบ้านหมดแล้วจริงๆก็เก็บเผื่อไว้แต่ว่าจริงๆทุกทุกวันเกิดผมตั้งใจว่าอยากเอามาลงที่งานวันเกิดทุกปีครับปีแล้วปีที่แล้วก็ลงเองทั้งหมดปีนี้ที่จริงก็ตั้งใจว่าไม่อยากลงเองแต่สุดท้ายก็พอพอสเกลที่เราวาดมันใหญ่ครับสุดท้ายพองบไม่พอ ก็ซัพพอร์ตตัวเองเหมือนกันเรียกว่าอันนี้ก็คือของขวัญวันเกิดของตัวเองใช่นี่คือของขวัญวันเกิดของตัวเองที่อยากให้มาทำให้แฟนด้วยใช่ค่ะเราขอของขวัญเกิดจากเพื่อนละค่ะของขวัญเพื่อนๆต้องรอดูครับตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นเขาพูดอยู่ว่ามีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมอยากรู้คืออะไรเพื่อนคนไหนผมมีเพื่อนตั้งหลายคนนะเพื่อนคนพี่อ๋อเพื่อนคนพี่เพื่อนคนพี่ว่าไงพี่ขาบอกว่าผมเห็นแบบแบบเขาบอกว่าเป็นของขวัญที่จะมีชิ้นเดียวในโลก อยากรู้มันจะสเปเชียลให่พีง่ายสุดเลยอุ้ยแต่ผมขอของขวัญเขาไปแล้วนะมันบอกว่าขอเขาบอกว่าขอของมันได้ผมบอกจุ๊บสิบชิดอุ้ยค่ะเราต้องโชว์ในโซเชียลเราปะเท่ากันอ่ะเฮ้ยมันขอขังของผมแงมเก็บที่เก็บไว้คนเดียวได้โอ,อ้ยไม่แบบงของพี่ได้หรอ <laughs> อะไ้ยิงชุดนี้เขาน่ารักครึ่งครับน่ารักเขาเขาตามใจผมขึ้นเยอะพี่ก็เชื่อเพราะว่าเห็นแต่ว่าล่าสุดแป๊บติ้งเขาฟิตมาเขามันต้องเดินจับมือพี่พีไปตลอดมันเป็นยังไงอากาศมันหนาวก็ไปบ่อยนะญี่ปุ่นมันสิ6หกเจ็ดองศาแปะแปดองศาปรับแอร์มันก็ได้อยู่เันค่อนข้างที่จะหนาวครับแต่ว่าเดินจับตลอดมันมันเป็นยังไงพี่พีเขาโตแล้วร้อนน่ารัแต่นิดนึงขาดความรุ่นแต่แต่รู้สึกว่าบางที เหงาครับเหมือนเดินกันสองคนก็ไม่เข้าจับเลยแต่ว่า <ไป S 2> คุณไปทางออฟฟิศนะเขาก็เขาไปกันเป็นคู่คู่แก่พี่อาบ้างพี่อาพี่อาคือก็ว่างเลยพี่เมย์ก็ว่างอยู่นะเขาเปไปกันเป็นคู่คู่แล้วก็เรามีคู่ของเราแล้วก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุดก็คู่ไหนหวานสุดขาวติจงนี้เออจริงนะมากมากกับฟอร์ดพีคกับบอรอินนี่แหละคู่นี้คือแบบโอ้ยพี่บอสแบบอย่างนี้แหละตลอดเวลา เอาเลยเชียสู้<อ>แต่ปล่อยบางอันก็ปล่อยไม่ได้ครับมันรุนแรงเกินไปอ๋ <laughs> แแอแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะแล้วรอบเราเราสู้เขาไม่ได้เพราะอะไรจริงสู้เขาไม่ได้เพราะว่าเราแบบเรา,เราคิดงานเยอะอ <laughs> พู่เเล่นเป็นห่วงงานที่ <laughs> <laughs> ไทยเป็นห่วงานไม่ใช่ไม่ใช่หรอกแต่ว่าจริงเราเหมือนหลังเหนื่อยครับผมพีทแบบเหนื่อยมากพอเราพอถึงเวลาพักจริงคืออยากจะพักกันแบบพี่พีทถึงเวลาพักเราพักกันเนาะพยายาจะไม่ไม่เล่นอะไรกันเยอะมากเด้วยความที่พี่ก็เป็นคนแบบ นิ่งอยู่แล้วครับเซฟแบตอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราไม่อยากไปไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขาถ้าเขาแบบพักปุ๊บพี่พีทผมไม่พี่พิทพักผมจะไม่ยุ่งนอกจากเวลาที่แบบทำงานเมื่อไหร่โอเคยุ่งนะแต่พักเมื่อไหร่พี่พีทพักเลยผมจะไม่ยุ่งเพราะรู้ว่าคนที่เขาอยากอยู่นิ่งๆอ่ะถ้ามีคนนึงเข้าไปกวนอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบทำให้เขาเหนื่อยมากกว่าเดิมเลยรับไม่ไม่ไม่อยากไปกวนเขาปกติเมื่อก่อนคุณจะแบบขี้อ้อนพี่พีดนะเดี๋ยวนี้มันลดลงเหรอเพราะว่าเราโตขึ้น ทำงานเยอะขึ้นเลยเข้าใจว่าเขาเหนื่อยใช่ไหมก็ออดก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ว่าพอพอทํางานเยอะครับเราเข้าใจว่าบางทีการการออดของเราอ่ะบางทีมันน่ารักแต่บางทีพอเขาเหนื่อยอ่ะมันทำให้เขาเหนื่อยจริงเราเราเข้าใจมากแล้วเลยแบบไม่อยากจะกวนเขาเยอะมากในเวลาที่เขาเหนื่อยเลยครับอ่าสุดท้ายแล้วให้ฟอรดขอบคุณแฟนๆทุกทีมที่สพอร์ตจนมาถึงงานวันนี้ค่ะครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งชาวไทยและก็อินเตอร์แฟนนะครับก็ขอบคุณมากมากที่สพอร์ตผมมาจนถึงวันนี้ครับขอบคุณที่เชื่อใจผม ทีใ่ใจแบรนด์ของผมนะครับทีใ่ใจทีของผมในการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นสัญญาว่างานในครั้งนี้นะครับจะทําให้เต็มที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนไว้วางใจเลยครับขับคุยน,นะครับขอบคุณครับ